สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natcha Khlaisukho รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สี่ คณะวิศวะสาขาฟู้ดค่ะ เพลงที่เลือกในวันนี้นะคะ เป็นเพลงลั่นทมจากศิลปินวงค็อกเทลค่ะ ที่เลือกในเพลงนี้นะคะ เพราะว่าชื่นชอบอาในการเล่าเรื่องของเพลงค่ะ โดยเปรียบความรักเป็นดอกลั่นทมค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ดอกลั่นทมก็ มีความหมายเกี่ยวกับความสุข ความทุกข์ ความเศร้าค่ะ ก็เหมือนกับความรักที่ไม่ได้สุขสมหวังตลอด มีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ปนกันค่ะ เหมือนกับความรักของเรานั่นเอง ซึ่งเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมคะ ดอกลั่นทมก็ต้องร่วงโรย ก็เหมือนกับความรักที่วันหนึ่งก็ต้องจบลงเหมือนกัน ดังตัวอย่างของท่อนในเพลงนี้นะคะ แต่ในเพลงนี้นะคะก็ยังเล่าถึง ความรักของเขาที่มอบให้กับคนรัก ซึ่ง เป็นความรักที่มีให้ตลอดยืนยาวนานยิ่งกว่าเจ้าดอกลั่นทมอีกค่ะ ดังกับท่อนฮุกของเพลงนี้ค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ชอบในเพลงนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเพลงนี้มีการใช้คำที่สละสลวย และก็ยังเป็นคำที่เราไม่ได้เห็นด้วยกันบ่อยๆ อย่างในท่อนฮุกท่อนนี้ที่ที่ใช้คำว่าชั่วกันกับ ซึ่งกันกับนะคะ แปลว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งที่นานมากๆ ซึ่งถ้าเป็นในเพลงอื่นค่ะ เขาจะใช้คำอื่นๆที่อื่นๆแทนค่ะ ซึ่งไม่ได้พบเห็นบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ